ครับผมคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ นี่ครับเนี่ยที่กองอยู่ก็คือ VCD DVD Karaoke กับ Concert ที่คอมเมนต์มาเยอะแยะ แยกมากมายในแต่ละคลิป ทั้งนั้นเลยว่าอย่างเช่น PVC หน้าเมนูเป็นอย่างไร อันนี้ครับ ผมเอามา VCD Karaoke ก็ ประมาณสัก5แผ่นกล่องเป็นกล่องแล้วก็อีกกล่องหนึ่งส่วน DVD ก็ 3 แผ่นครับ3 VCD Concert ก็2แผ่นเพราะว่า Concert นี้ก็ไม่มี info เพราะว่าเป็นวทจุดรหัส อะไรประมาณนี้อันนี้เป็นกทมี info อันนี้ก็ DVD ก็จะ มันเป็นคำเตือน อย่างเดียวเป็น background ครับ ส่วนนี้ก็ DVD Karaoke จะมีคำเตือนขึ้นโลโก้ GMM Grammy อันหนึ่งครับ โอเคครับมัน มา แตกต่างอย่างไรก็ แตกต่างอย่างไรเดี๋ยวไปดูที่อันแรกก่อนแล้วกันนะครับ เอามาชุดนี้ครับ คือก็ ตรงที่ปุ่ม PC Control หลังแผ่นก็ ไว้ใส่อย่างเดียว เดี๋ยวเป็นอย่างไรครับ จะมี อินโฟนเข้ามาครับเนี่ย ประมาณนี้ อาจจะมีคำเตือน สีฟ้าเพราะว่ามันโฮมคาราโอเกะ บ้าน สีเขียวจะ ขึ้นปัดตรงขึ้นดนตรีเอาเดี๋ยวแป๊บนึงปิดเสียงก่อนลดเสียง เดี๋ยวปิดเสียงก่อนเกิดอะไรขึ้น ถ้ากดปุ่ม PVC อาจจะเป็นประมาณนี้ครับ จะ ถ้าปุ่ม PVC สมัยก่อนจะ มันจะกดคำว่ากดหมายเลขเลือกเพลงที่ต้องการ ก็มันอยู่ในอินโทนอย่างเดียวครับ เนี่ยเดี๋ยวมาลอง แผ่นต่อไปกันเลย โอเคครับมาต่อที่มันอยู่ที่เนี่ยสองโลโก้นี้ไว้ปัด ตอนเริ่มก่อนเพลงก็คือตึกสามสีแล้วก็ ป้ายสีเขียวก็หมายความว่าไงก็คือคำเตือนน่ะ ก็คือคำเตือนมันเป็นสีดำอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ อัลบั้มบิ๊ก2เป็นชุดรวมฮิตครับ เพลงฮิตสุด โอเคครับ คือผมทำคลิปไว้เพราะเผื่ออธิบายคนมีเก็บจะได้เข้าใจง่ายๆครับ อาจจะปัดขึ้นแบบนี้ครับ กดปุ่ม PVC ก็จะเกิดเป็นอย่างไร เนี่ยจะมีอินโฟนก็เหมือนเดิมครับสีดำจะมีความสังเกตนิดนึงคือ เนี่ยคำเตือนจะเป็นสีดำครับ คือจริง VCD Karaoke ก็ผลิตนานตั้งแต่ จำปีไหนจำไม่ได้แล้วก็ ผลิตปีสุดท้ายคือเดือนพฤษภา2556ครับ เนี่ย เนี่ยครับ ถ้าขึ้นโลโก้ถ้าจะมีอินโฟนกับคำเตือนน่ะ มันจะมีขึ้นโลโก้ได้ครับแล้วก็มีคำว่าปุ่ม PVC เลือกกดเลือกเพลงที่ต้องการอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อแผ่นต่อไปกันเลยครับ ต่อไปรุ่นแกรมมี่โกลด์ครับที่มี คำว่าตึก ปลอมแล้วก็แท้ครับเพราะว่ามันอยู่ในแกรมมี่โกลด์ครับ ไอตัวนี้จะมีไม่มีอินโฟนะมีคำเตือนอย่างเดียวครับเพราะเป็น เนี่ยแป๊บนึง อย่าวอทอตั้งแต่ปีเดือนพฤศจิกายนปี 2552 ครับ เนี่ยกดตรงเนี่ยครับ จะมีคำเตือนอย่างเดียวครับอินโฟนจะไม่มีครับ เริ่มใช้ปีเดือนตุลา
คำเตือน ผู้ใดใครที่ทำปลอม
2552 ครับ เนี่ยจะมี
CD VCD ชุดนี้จะหายนะ
เตือนแบบนี้ พอเป็นรุ่นเพลงลูกทุ่งของแกรมมี่โกลด์ครับ
ครอบครัวจะถึงกับวิบัติ แต่ถ้าใครซื้อของแท้ ขอให้ครอบครัวพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวลดเสียงก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยิน โอเค แล้วก็ประมาณนี้ครับ ก็ขึ้น ปุ่ม PB หน้าเพลง BBC เหมือนเดิมก็ โอเคครับ ก็ ขอเป็นแผ่น DVD ครับ โอเคครับ มาต่อที่ DVD Karaoke ครับ ก็คือ Grammy Gold ที่สุดแห่งปี 2554 ครับ เพราะว่ามี GM Grammy โลโก้ขึ้นมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ DVD Karaoke จะเลื่อนลงได้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ว่าจะลักษณะอย่างไรครับ จะมีคำเตือนจะภาพจะชัด กว่า VCD ครับ เนี่ยโลโก้แกรมมี่คาราโอเกะจะชัดขึ้นเรื่อยๆครับ จะเหนือกว่า VCD ครับ จะปิดเสียงก่อน จะได้ไม่ติดอย่าติดลิขสิทธิ์เพลงเขาครับเนี่ย DVD คาราโอเกะเขียนว่าจะเล่นอัตโนมัติพร้อมร้องต้นฉบับ 10 วินาทีครับ เนี่ยจะเลื่อนลงได้คือ Audio Setup ก็คือตั้งเสียง ต้นฉบับหรือจะร้องคาราโอเกะก็ได้ครับ ส่วน Song Selection ก็คือเลือกเพลง เนี่ย โอเคประมาณนี้ครับ ขอไม่เปิดแล้วกันครับ ไม่เปิดข้างในเพลง เดี๋ยวจุดไว้ก่อนนะครับ ครับแผ่นต่อไปคือมันแปลกๆนิดนึงคือ คำเตือนมันแปลกๆ แล้วก็โลโก้ GM Grammy Karaoke ทำใหม่ครับ ก็คืออัลบั้มนี้ DVD Karaoke Best Hit ชุดที่2ครับ จะเปิดดู จริงๆ เพราะว่า คือตัว เนี่ยสองโลโก้เนี่ย เขาเลิกใช้มาประมาณเดือนปี59ประมาณ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนครับ มิถุนายน 2559 ครับ แต่นี่ยังในนั้นไม่มีครับที่ไม่มี2โลโก้ขึ้นเพลงก่อนครับ เดี๋ยวมันแปลกๆยังไงต้องชมครับ จะแปลกๆตรงหน้าคำเตือน จะ ที่ตามคอมเมนต์ไว้ครับที่ นะ GMM Grammy ยังใหม่อยู่ โลโก้แกรมมี่ Karaoke ทำใหม่ครับ แต่มันเป็น 16มันเป็น letterbox 4:3 ครับ ไม่เป็น 16:9 ไม่ได้ครับ จะ ก็ขึ้นหน้าเมนูเหมือนเดิมครับ จะ voice karaoke backing track song selection ก็ยังเหมือน คือจริง โอเค ก็เดี๋ยวไปต่อแผ่น Concert แล้ว ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ แผ่นต่อไปจะเป็น VC Concert คือ The อันนี้คือบันทึกการแสดงสด The Star อะไร The Concert เนี่ยครับ เพราะว่า Concert จะมีคำมี info เนี่ยประมาณนี้ครับ info กับคำเตือน ก็กดมันหมายความว่าไงคือมัน off ไว้ครับ เนี่ย ถ้ากด C กด VC ขึ้นไปจะเกิดอะไรขึ้น จะชัดกว่า VC ก็ยังหน้าเหมือนเดิมครับ จะปิดเสียงไว้ก่อน อาจจะขึ้นประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น VCD Concert จะขึ้นคำว่ากดหมายเลข ที่ต้องการ ถ้าเป็น DVD Concert จะมัน เลื่อนลงได้ขึ้นไตเติ้ลนั่นเองได้ครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวขอแผ่นที่ไม่มี info ครับ โอเคครับมาต่อ Concert อันนี้ครับที่ไม่มี info ครับ เพราะว่าเป็นวอทอเหมือนเดิม อาจจะไม่มีคำเตือนต้องกด off เข้าไป เนี่ย จะเป็นประมาณนี้ครับ มีคำเตือนเฉยๆ แล้วก็มีปุ่ม PPC ครับ อาจจะขึ้นประมาณนี้ว่าเป็น กดคำว่ากดหมายเลขที่เลือกเพลงที่ต้องการครับ โอ้พอแค่นี้ครับ เดี๋ยวต่อที่ DVD อันสุดท้ายครับ DVD Concert Body Slam 13 ครับ โอเคครับมาสงสัยแผ่นที่2เข้าไปเพราะว่ามันมีเนื้อหาพิเศษครับ เล่นแล้วอาจจะมีไตเติ้ล เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลดเสียงก่อน ดัง เดี๋ยวปิดเสียงก่อนมันมีเสียงเพลงอยู่ อาจจะมีเขียนคำว่า DVD Concert จะเล่นอัตโนมัติพร้อมสเตอริโอภายใน 10 วินาที ก็คือถ้ามันไม่กดหยุดไม่กดเล่นก็คือมัน10 วินาทีจะเล่นเลยครับ ก็เหมือน DVD Karaoke นี่แหละครับ มาดู Song Selection ก็คือเลือกเพลงครับ แล้วก็ Audio Setup ก็คือ Dolby Digital 2.0 5.1 ส่วนเนื้อหาพิเศษก็มี Behind the Scene คือเบื้องหลังการทำ Concert แล้วก็ Post Gallery คือรูปภาพครับ โอเคประมาณนี้ครับ ก็ จบไปแล้วครับ กับพูดถึง ของ VCD DVD Karaoke กับ Concert ว่าจะเป็นที่มาอย่างไรครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณจบคลิปประมาณนี้นะครับ สงสัยผิด พลาดตรงไหน ผิดพลาดตรงไหนพูด ผิดพลาดพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับ ใครรู้ข้อมูล ส่วนนี้ก็ คอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม ขอบคุณครับ